ขอให้องค์ท้าวเวสสุวรรณให้พรแก่ทุกท่านที่รับชมและทุกท่านที่กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาท่านไปบูชาขอพร หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าบน ขอองค์ท้าวเวสสุวรรณเมตตาในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน การเรียน ความรัก จะมีเคล็ดลับการขออย่างไรให้เฮง ให้สำเร็จ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อยากเฮงต้องฟัง อยากปังต้องดูค่ะ รูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณที่เรามักจะเห็นกันทั่วไปจะมีอยู่สองลักษณะค่ะ คือ หนึ่ง รูปยักษ์ ยืนถือกระบองยาว มีกายสีเขียว มักจะพกพาเป็นเครื่องรางของขลัง ป้องกันภัยอันตรายจากวิญญาณร้าย สอง รูปชายพุงพลุ้ย จะเป็นเทพแห่งความร่ำรวย มีความเชื่อว่าผู้ใดบูชาจะบังเกิดโชคลาภ ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด มีความเจริญในลาภ ยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ไหลมาไม่ขาดสาย สำหรับวิธีการบูชาและบนองค์ท้าวเวสสุวรรณจะให้ทำในวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ โดย หนึ่ง ให้ท่านแต่งกายให้สะอาดสุภาพ จากนั้นสมาทานศีลห้า ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงพระคุณของบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สอง สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย บทพาหุงมหากา และสวดพระคาถาชินบัญชร จากนั้นให้จุดธูปเก้าดอก บูชาด้วยดอกกุหลาบแดงเก้าดอก พวงมาลัยดาวเรือง หรือว่าดอกกุหลาบหนึ่งพวง และตั้งนะโมสามจบ สวดคาถา บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ สำหรับการขอพรหรือบนองค์ท้าวเวสสุวรรณในเรื่องต่างๆ ทำได้ดังนี้ค่ะ ถ้าบนเรื่องการงานให้ท่านถวายสังฆทานหนึ่งชุด ในชุดถวายสังฆทาน ขอให้มีรองเท้าสำหรับพระสงฆ์หนึ่งคู่ อาสนะสงฆ์หนึ่งผืน และพระพุทธรูปหนึ่งองค์ และเข็มกับด้ายหนึ่งชุดค่ะ สำหรับการบนเรื่องการเงิน ขอให้ท่านถวายสังฆทานหนึ่งชุด แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาท หรือถวายพระพุทธรูปขนาดเก้านิ้ว ถ้าบนเรื่องความรัก ครอบครัว ให้ท่านถวายดอกกุหลาบแดง บูชารูปปั้น ท่านองค์ท้าวเวสสุวรรณ และให้ถือศีลแปดในวันที่เราเกิด แล้วก็วันพระค่ะ สำหรับการบนเรื่องสุขภาพ การเจ็บป่วย ให้ท่านถวายหนังสือสวดมนต์ ถ้าเป็นบทสวดเจ็ดตำนาน หรือสิบสองตำนานยิ่งดีมากค่ะ ถวายวัดไหนก็ได้ จากนั้นก็ให้ปล่อยปลาแล้วก็ไถ่ชีวิตสัตว์ค่ะ ถ้าบนเรื่องการเรียน ให้ท่านทำบุญสร้างพระไตรปิฎก ตำราเรียนนักธรรม ทำบุญค่าเล่าเรียนพระสงฆ์สามเณร ในวัดที่มีการเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ สำหรับการบนเรื่องการสอบบรรจุเข้าทำงาน หรือว่าการเลื่อนตำแหน่ง โยกย้าย ให้ท่านถวายสังฆทานหนึ่งชุด เก้าอี้หนึ่งตัว ร่มหนึ่งคัน จากนั้นกรวดน้ำอุทิศกุศล ถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็บริวาร ทำบ่อยๆ ไม่เกินสามเดือน จะเห็นผลค่ะ สำหรับสถานที่ที่ผู้คนมักนิยมไปสักการะ ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณก็คือ วัดจุฬามณี ตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วัดนี้มีสิ่งที่ผู้คนนิยมมาสักการะ สามอย่างก็คือ หนึ่ง สังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของท่านอดีตเจ้าอาวาส หลวงพ่อเนื่องโกวิท และชมพระอุโบสถจตุรมุขหินอ่อน และขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ และถัดมาคือวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรวิหาร เสาชิงช้า กรุงเทพ ในอดีตได้มีการประกอบพิธีสร้างพระเครื่อง แจกจ่ายเหล่าทหารก่อนออกรบ ต่อมาได้ประกอบพิธีสร้างท่านองค์ท้าวเวสสุวรรณ แจกจ่ายชาวบ้านไว้ป้องกันภูตผี จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ซึ่งมีชื่อเสียงมากก็คือ วัดพังม่วง ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่จะมีท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณ มีเนื้อทองเหลือง สูงถึง สามเมตร สี่สิบแปด เซนติเมตร มีน้ำหนักถึง หนึ่ง ตันทีเดียวค่ะ สร้างขึ้นโดยท่านเจ้าอาวาสวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม ที่นี่จะมีนักเสี่ยงโชค เดินทางมากราบไหว้ ขอโชค ขอลาภ ยังไม่ขาดสายกันเลยค่ะ จะมีการจุดธูปเสี่ยงทาย เพื่อนำเลขก้านธูปไปเสี่ยงโชค และจะมีการจุดประทัดแก้บน แล้วก็นำเลขหางประทัดไปเสี่ยงโชค หรือจะเขย่าเสี่ยงเซียมซี นำเลขไปเสี่ยงโชค ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่ก็คือ วัดไผ่เงินโชตนาราม ซอยวัดไผ่เงิน บางโครก เขตบางคอแหลม กรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อท่านทำการบูชาขอพร หรือบนองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้ว ท่านต้องห้ามประพฤติตนไม่ดี หรือว่าผิดศีลห้า เพราะจะทำให้การบูชาไม่ได้ผลค่ะ และต้องไม่เป็นผู้ทำลายศาสนา ไม่ว่าจะทั้งทางตรง ทางอ้อม หรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนาค่ะ ท่านต้องตั้งอยู่ในความสุจริต ไม่ฉ้อโกง ไม่เอาเปรียบผู้อื่น และไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว หรือไม่มีน้ำใจ จะต้องรู้จักให้ทานนะคะ การขอพร การบน จึงจะประสบผลสำเร็จค่ะ